สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะวันนี้นะคะมาอยู่กับ AgustD
ใช่
ใช่ก็เป็นเพลงที่น้องๆเอ่อแนะนำมาบอกว่าเพลงนี้นะคะยุนกิก็คือแต่งให้เพื่อนนะ
อืม
ชื่อว่าเพลง
ใช่แล้ว
Dear My Friend วันนี้เราก็จะมาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ รู้สึกว่าเพลงนี้น้องฟีสกับเอ่อคิมจงวานจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
คิมจงวาน มา
นะโดนรัดไว้ด้วยลูก
อืม
아직도 여전히 네가 난 그립고 또 그립네. 아직도 여전히 함께한 추억이 날 맴도네. 어쩌면 그때 날 잡았다면, 아니 그때 너를 막았다면, 아직도 여전히 우리는 아직도 친구일까?
อืม
어땠을까?
Dear my friend, 어떻게 지내니 넌 난 뭐 잘 지내 알다시피 뭐 응. Yeah. Dear my friend, 나 솔직히 말할게. 난 네가 존나게 미워 아직도
อืม
yeah. 여전히 기억해 함께였었던 지난 날, 댁으로 함께 놀러 갔었던 우리 시간 가 수많은 날 둘이면 세상도 무섭지 않아 말하던 우린 지금 전혀 딴 길을 걷지.
อ่าน้องมาจากเดกู
Damn, 그때 기억나? 아마 신사였나 둘이서 소주를 기울이며 나눴던 우리 대화 세 상을 씹어먹을
อืม
อืม
거라던 우리 둘의 포부 원대한 꿈을 품었었던 우린 어렸었지 꼴랑 나이 스물 yeah. 에이, 갑작스러웠었던 연락 두절 한참이 지난 뒤 모르는 번호로 왔었던 너의 부모님의 그 짧은 전화 한 통 에 곧바로
อืม
อืม
달려가봤지.
โอ
서울 구
อ๋อ
้
주소 안양은 너머
อ๋อเพื่อนเขาบุญธรรมเหรอ
아 직도
โอ้
여전히 네가 난 그립고 또 그립네. 아직도 여전히 함께한 추억이 날 맴도네. 어쩌면 그때 날 잡았다면, 아니 그때 너를 막았다면, 아직도 여전히 우리는 아직도 친구일까? 어땠을
อืม
네가 변한 건지 아님 내가 변한 건지 흐르는 시간조차 미워 우리가 변한 거지 뭐.
까?
야 네가 밉다. 야 네가 싫다. 야 이 말을 하는 이 순간조차 난 네가 그립다.
โอ
อื
에이,
้
ม
매주 갔었던 서울구치소 면회 길
โอ้ต้องหาทุกสัปดาห์เลย
왕복 세 시간쯤 됐었던 먼 길을 혼자서 나섰지. 너의 재판 날 너의 출소날 눈이 펑펑 오르며 힘주고 똑똑히 기억나. 그리고 감안해도 넌 전혀 딴 사람이 돼버렸고 눈이 풀린 채 난
อุ้ย
อืม
말했지 그래 볼 생각이 없냐고.
โอ้ย
난 화가 났고 또 욕을 했네. 유일한 친구였던 너를 되돌릴 방법은 없고 너는 괴물이 돼버렸네. 내가 알던 넌 없고 널 알던 난 없어. 우리가 변한 건 비단 시간 때문이 아닌 걸 난 알아. 네가 알던 난 없고 내가 알던 넌 없어. 우리가 변한 건 비단 시간 때문이 아닌 걸 넌 없어.
아직도 여전히 네가 난 그립고 또 그립네. 아직도 여전히 함께한 추억이 날 맴도네. 어쩌면 그때 널 잡았다면 아니 그때 너를 막았다면
อ๋อ
โอ้ขนลุกเลยอ่ะ
여전히 우리는 아직도 친구일까 어땠을까.
อืม
อืม
โอ้
จบแล้วอุ๊ยน้องต้องรักเพื่อนขนาดไหนวะเพื่อนคนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ แล้วนี่ว่าเหมือนตอนแต่งอ่ะเขาก็คงแบบรู้สึกผิดอยู่เนาะที่แบบ
คิดถึงเพื่อนด้วยเออใช
ช่วยเพื่อนไม่ได้ล้างเพื่อนไม่ได้อะไรเงี้ยอืม่ ก็อย่างที่ในเพลงบอกเลยแบบว่าเหมือนกับ
ตรงบอกตรงๆเลยอ่ะอืม
รู้สึกผิดที่แบบว่าเหมือนกับลังไว้ได้ถ้าถ้าวันนั้นแบบลังไว้ได้ไม่ให้ทำอย่างนั้นได้อะวันนี้ก็คงดีกว่านี้อะไรเงี้ยอืม
อืม เออเหมือน ทั้งรักทั้งเกลียดตามเนื้อเพลงเลยอ่ะน้องก็รักเพื่อนของน้องแต่ที่เกลียดก็คือแบบ ทำไม ถึงไปทางนั้นทำไมถึงแบบถลำไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่อ่านตอนที่บอกว่า เรือนจำก็คือช็อกเหมือนกันนะแบบ
เออ เหมือนเหมือนกับแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้องน้องอยู่แดกูแล้วกับเพื่อนน้องที่เคยแบบมีฝันด้วยกันว่าแบบจะน่าจะแบบ
คงทำผิดแล้วแบบ อืม
จะไปเป็นแรปเปอร์ด้วยกันแต่ด้วยความที่เพื่อนเลือกเส้นทางผิดทำให้ไปยุ่งกับยาเสพติดก็เลย
อืม
โดนจับเข้าเรือนจำแล้วแบบที่แบบวันพิพากษาพิพากษาแล้วแบบไปหาทุกทุกสัปดาห์เพื่อที่จะไปเจอเดินทางไปกลับสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยน้องต้องรักเพื่อนขนาดไหนวะแล้วคือแบบ
อืม เป็นคนรักเพื่อน
แล้วมันพีคมากตอนที่แบบพอออกมาจาก เรือนจำอะที่บอกว่าวันที่แบบวันปล่อยตัวได้กินเต้าหู้สีขาวเมื่อกี้เนื้อบอกว่าวันปล่อยตัวนักโทษจะกินเต้าหู้สีขาวแล้วเพื่อนแทนที่ใจนั่นเพื่อนกลับถามว่าลองหน่อยไหม
เออ
ในความหมายก็คือชวนชวนชวนเสพยา
มึงลองเข้ามาหน่อยไหมเออ เออ
ชวนเพื่อนเสพเสพ
ลองทำผิดไหม
แทนที่จะแบบจะเลิกจะคิดจะคิดได้การว่า
ลองเข้ามาในวงการนี้ไหม
มาชวนยุนกิเข้าไปด้วยมาเลยทำให้แบบเหมือนที่น้องบอกมันไม่ใช่คนที่เคยรู้จักอีกแล้วคือเขาถลำหรือกลายเป็นแบบ
อืม
กลายเป็นปีศาจร้ายไปแล้วมันครอบงำเพื่อนไปแล้วน้องก็เลย
เหมือนตอนนี้ทัศนคติของเพื่อนคนเนี้ยคงเปลี่ยนไปแล้วอะมันไม่สามารถจะกลับมาเป็นแบบเดิมได้แล้วอะอืม
อื ม อืม มันไม่ใช่คนที่น้องรู้จักแล้วโดนอำนาจมืด ควบคุมไปหมดแล้วน้องก็เลยเหมือนจะแบบอันนี้ถ้าดูดีๆเหมือนน้องก็โทษตัวเองนิดๆนึงด้วยนะว่าแบบทำไม
เหมือนมีความรู้สึกผิดว่าแบบถ้า
ทำไมรั้งเพื่อนไม่ได
ถ้าวันนั้นพยายามห้ามแล้วห้ามได้อะไรเงี้ย
้ อืม
ก็อาจจะไม่เป็นอย่างนี้ไง
หรือไม่ก็อาจจะโทษตัวเองว่าแบบเรายังพยายามไม่สุดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยในความคิดน้อง
อืม แต่จริงๆอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของน้องนะ
ใช่ใช่ใช่มันไม่ใช่ความผิดของน้อง
มันไม่ใช่ความผิดของใครเลยจริงๆป่ะมันคือถ้าจะผิดอ่ะมันต้องโทษที่เจ้าตัวเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถามว่า
อืม
คนเราอ่ะมันไม่มีใครตัดสินแทนคนอื่นได้ทั้งหมดหรอกมันอยู่ที่ตัวเองถูกปะล่ะต่อให้คนจะพูดร้อยพันอย่างเงี้ยตามแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วเราเลือกจะทำอีกแบบหนึ่งอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่ดีอืม
อืม อืม ซึ่งก็ถือก็น้องพยายามดีที่สุดแล้วถูกป่ะมันไม่ใช่ความผิดอืม
ในฐานะเพื่อนอ่ะก็ได้เท่านี้แหละสุดท้ายแล้วมันก็ต้องให้เจ้าตัวเป็นคนตัดสินใจเอง
จริง แล้วก็ ดีใจที่น้องเขาเรียกว่าอะไรนะน้องจิตใจเข้มแข็งที่แบบเลือกทางที่ถูกต้องไม่ได้ถลำลึกเข้าไปใน
อืม อ่า
เส้นทางสีเทาละกันน้องยังเลือกอยู่ในทางที่แบบ
ใช่
ถูกต้องอะไรอย่างนี้แล้วก็มีความพยายามที่จะช่วยเพื่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ
สุดท้ายแล้ว
เพื่อนไม่รับเอางี้ดีกว่า
เพื่อนก็ต้องเป็นคนเลือกเส้นทางของตัวเอง
พยายามแล้วแต่เพื่อนเป็นคนเลือกเส้นทางของตัวเอง่ก็เป็นเพลงที่ผมบอกได้เลยว่าน้องเศร้ามากแล้วก็คือแบบบอกเลยว่าน้องรักเพื่อนคนนั้นมากอ่ะ
ใช เศร้า <laughs> ฟังแล้วแบบคืออ่านแล้วแบบโอ้โห อารมณ์ดิ่งแบบว่า
อืม
<laughs> ไม่มีคำพูดใด
จริง
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
ใครแนะนำนะเดี๋ยวตี
<laughs> เศร้าไปเลย
เดี๋ยวตี <laughs> ก็
ยังไงก็
เออคลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อนกับเพลง
อืม
Dear My Friend ของยุนกิ AgustD นะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบทำให้รู้ว่าด้านอ่อนโยนด้านแบบว่าแบบอบอุ่นขนาดนี้ของเขา
อื ม อืม
ได้สัมผัสด้านนี้ก็
เนี่ยกลับมาเป็นคนเท่ในสายตาอีกแล้ว
อืม แล้วเดี๋ยวก็พอไปดูปุ๊กปิ๊กอีกก็เป็นโหมดนั้นอีกอ่ะอืม
ก็ปุ๊กปิ๊กอีกเออจะเป็นไบโพล่าแล้ว
สลับไปสลับมา
เออสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ลากันไปก่อนมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา